Chonburi Mountain Camp อยู่แถวหนองรีจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นอีกแคมป์หนึ่งที่ค่อนข้าง popular ในกลุ่มประชาชนชาวแคมป์ที่อยากจะมาลงหลักปักสมอสักครั้งหนึ่ง ทำให้วันเสาร์วันอาทิตย์ค่อนข้างจะแน่นและจองยากมาก เราพยายามจองมา สองสาม ครั้งแล้วนะครับ แต่เต็มตลอดเลยเสาร์อาทิตย์ เที่ยวนี้เรามาวันศุกร์เลยพอมีที่ว่างให้เราจับจองได้ ที่นี่ไม่รับ walk in นะครับ ต้องจองมาก่อนล่วงหน้า คิดราคาหัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งโซนของแคมปิ้งก็จะมีอยู่ สอง โซน สำหรับ RTT รถนอน Roof top tent ต้องโซนลานหินเท่านั้นนะครับ ลานหญ้าเข้าไม่ได้ ก็บริเวณนี้แหละครับ
ต้องลองค่ะ ป้าแม่จะไม่วนแล้วนะแม่จะไม่วนคิด
เรื่องของแคมปิ้งเรื่องของการเรื่องของการช้อปปิ้ง
จะต้องเปลี่ยนแล้วไม่วนเลย
และวันนี้ เราอยู่ริมน้ำ ตรง Chonburi Mountain Camp นะครับ ลานสวยมาก เป็นโซนลานหินของ Chonburi Mountain Camp ซึ่งรถ RTT จะเข้าได้นะครับ จอดติด ริมน้ำแบบนี้ วิวแบบนี้ ครับ Chonburi Mountain Camp
อะไรอ่ะ
ดับร้อนหน่อย นี่ ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ Chonburi Mountain Camp ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง กางเต็นท์เสร็จร้อนมาก ขอดับร้อนนิดนึง อืม ชื่นใจ
วิวสวยเนาะ
อืม จู่ๆลมเข้ามาไม่บอกกล่าวกันเลย <laughs> โอ้โห
ป๊าป๊าป๊าไปดูดิ
ดูแรงมาก
ป๊าดูมันส่องไปนู่นดิต้น
โอ้โห โอ้โห ลมแรงมาก ดูครับ <laughs> แรงมาก
แรง แรงลมลมแรง
โอ้โห แรง แรงจริง เป็นไง
ว่าลมแรง
ในที่สุด ในที่สุดต้อง
เก็บออนิ่งก่อน
เก็บออนนิ่งก่อนครับ
ลมแรงมาก
ไม่ไหวกลัว กลัวเป็นว่าว <laughs> โอ้โห ดู แม่ดูนี่
โอ้ย
ไม่ไหวอ่ะ
เป็นไอ้นี่หรือเปล่าป๊ามันงอขึ้นไปเลยอ่ะเอาไอ้นี่มา
ไม่ใช่
ลมแรงมาก แล้วจะเก็บก่อน หรือว่าจะเก็บไม้ลิซ่าลงมาก่อน
ไม่ไม่ได้
คู่นี้ค่ะ โอ้
ยอมให้กับลมจริงๆ
น้องสเปกกี้
โอ้
ว้าว เก็บ
โอ้โห ทั้งฝนทั้งลมแรงมากครับ โอเคพายุผ่านไปแล้ว และแล้วโลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง โอเคฟ้าใสฟ้าสวยเลยครับตอนนี้ โอเค ได้เวลามื้อเย็นครับ วันนี้ของเราจะมี ซี่โครง ซี่โครงครับ
โอ้
ว้าว
กินหมดนะเนี่ย
มื้อเย็นโอ้โห
เยอะมากเลย
เป็นซี่โครงหมู
เยอะมากเลย
แล้วก็มีสลัดนะครับผม
มีแรปอีก
แล้วก็มีแรปอีก วันนี้เรากินกับบรรยากาศที่นี่เลยครับ
อืม
บรรยากาศแบบนี้ที่ Mountain Camping เดี๋ยวมาทานอาหารเย็นด้วยกันนะครับ
อือฮึ
ว้าว
โอเคไหม
โอเคครับ
อืมอือหือ
เยี่ยมเลย ของแม่ล่ะครับ
อืม กินสวยๆไม่ต้องเยอะเดี๋ยวค่อยตักหลังกล้อง <laughs> เท่านี้พอก่อน
อืม
รู้สึกสิทุกที่มือ
โอเคอร่อย
น้ำไอ้เนี่ยเหมือนน้ำส้มปั่น ไม่ได้ถูกหรอก ที่จริงแค่นี้ก็แบบได้แล้วนะ
อืม
นุ่มอยู่นะ
อืม อืม แบบได้ไหม
แล้วกว้างแม่ดู อืม เขาถามว่าอะไรนะ
อร่อยกินได้ไหม
ได้สิอืม คงนิ่มไหม
อืมนะ อืม มีแครอทอร่อย
อยู่ที่เธออร่อย แม่กำลังจะบอกเหมือนกัน โอ้โห
ว้าว
เยอะมากเลย
ขอดู
อุ้ยหกเยิ้มย้อย
โอ้
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ
ต่อด้วยนี่ <laughs> โอ้
โอ้ย
ซี่โครงราบเรียบแล้วนะครับ ซี่โครงราบเรียบ
เยอะมาก
ยังไม่อิ่มใช่ไหม
อืม
ก็ต่อด้วย
คนละครึ่ง
แลบต่อครับผม โอ้ โห ดู
เยอะมาก
อืม
อร่อยไหม อ่าไม่ตอบแสดงว่า อร่อยใช่ไหม หรือว่าเต็มปากตอบไม่ถนัด
จำบาง อร่อยมาก
แก้เลี่ยนเหรอ <chuckles>
จำบาง
ดื่มน้ำแก้เลี่ยน
อืม
โอ้แดง
ว้าว
ทาร์ตมะพร้าวอ่ะ
เคลียร์มื้อเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีฝนพรำๆนิดหน่อย ตอนนี้ขอล้างปากด้วย
ทาร์ตมะพร้าว
ทาสมะพร้าวอ่อนนะครับ
นี่อะไรรู้ปะขนมปัง สังขยา
ว้าว
เห็นไหม
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
<laughs> เป็นไง
อืม อร่อย
<laughs> อร่อยเหรอ
งวกงวก
คำหนึ่ง
อืม อร่อยไหม
อืม อร่อย <laughs> พาไปดูบรรยากาศยามเช้าของที่ Mountain Camp นะครับ เมื่อคืนฝนตกเกือบทั้งคืน ทำให้เช้านี้ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำ และก็เฉอะแฉะนิดหน่อย แต่ลานที่นี่สวยมาก โซนนี้เป็นโซนที่เป็นลานหญ้านะครับ จะมีด้านบน ฝั่งนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนี่โซนลานหญ้าด้านบน ก็จะเป็นส่วนตัวหน่อย ด้านล่าง ติดริมน้ำ สวยงาม มีแบ่งสัดส่วน ดีมาก ทางเดินดีด้วย ลานหญ้าถ้าฝนตกก็จะเฉอะแฉะนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่มีฝนก็จะสวยงามมากที่ริมน้ำ ด้านบนจะมีโซนที่พักด้วย เป็นกระโจม อืม ด้านยางสวยนะครับประชาชนชาวเต็นท์ยังไม่ตื่นกันนะครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้า ฝั่งโน้นก็จะมีห้องน้ำด้วยโซนลานหญ้าด้านนี้ก็จะมีคายักให้พายเล่นด้วยนะครับ แล้วก็มีโซนที่พักด้วยอืมมีคายักด้วย เช้าๆที่นี่จะสงบสวยงามมากเลย มีหมอกฟุ้งๆนิดหน่อยจากฝนเมื่อคืน และนี่คือบรรยากาศลานกลางเต็นท์เช้านี้ ที่ Chonburi Mountain Camp นะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับไปชงกาแฟกัน พาทุกท่านมาดูบรรยากาศของลานกลางเต็นท์
ไหน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีค่ะ
หอมมาก